พี่น้องมามาพี่น้องนี่นะคะ เมนู Bai Buriram พี่น้องผัด กุ้งนะพี่น้องโอ้ยกุ้งผัดพริกพี่น้อง กุ้งผัดพริกของเราก็มาแล้วนะคะ กุ้งผัดพริกสดเลยพี่น้อง ปะโต มันแซ่บมันน่ากินมากนะคะเพื่อนๆนี่ กินกับไข่ต้มใบหนึ่งพี่น้องปะโชปะโชนี่นะคะ เน้นพริกนะฮะเน้นพริกกับมะเขือพี่น้องเอ้ย กุ้งห้ากุ้งหกตัวพี่น้อง กุ้งหกตัวนะคะ อืม ดูนะเฮ้ยใส่ไปหมดเลยนะ ใส่ไปหมดโลดนะคะนี่นะคะ นี่นะเน้นพริกเยอะๆด้วยพี่น้องโอ้ย เป็นอุญุอาญะมันเป็นอุญุอาญะนี่เห็นเพื่อนคักบอคักบอพี่น้อง มีกุ้งอยู่หกตัวเด้อพี่น้อง นี่นะ Yeah I know แซ่บพี่น้องแซ่บเด้อเมนูของแซ่บพี่น้อง เป็นไงกุ้งผัดพริกนะคะผัดพริกสดพี่น้อง มีทั้งพริกหยวกและก็ พริกจินดาเขียวนะคะพี่น้อง เออ เออ ก็ว่าพริกนี่บ่ฮู้มันสีเขียวหรือมันสีแดง มันสีแดงหรือเปล่าพริกจินดานี่ เพื่อน อืม เม็ดมันใหญ่หรอมันน่าจะเขียว มันน่าจะเป็นพริกจินดาเขียวบ่แดง อืม อืม ป๊าด พี่น้อง บอกเด้อบอกว่ามันแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม ผัดพริกแบบนี้ พวกพริกเม็ดใหญ่ๆสิผัดกะเพราผัดหยังผัดพริกผัดหยัง ผัดใส่หมูใส่หยังแซ่บพี่น้องเนื่องจากว่ามันไม่เผ็ดมากนะ พี่น้อง มันแพงเด้อขอบอกมันแพงเด้อ ในเมืองนอกขายกิโลละ สามสิบเหรียญเหมือนเด้อพี่น้อง กิโลละสามสิบเหรียญพี่น้องบ่ได้ถูกเด้อ อืม อืม บ้านเฮาอะถูกอยู่ อืม แต่พี่ใบบ่ได้ซื้อกินดอกพี่น้อง อืม กินของตะกองนี่ อืม มะเขือ กินหยังก็แซ่บพี่น้องเฮ็ดกินเอง ฝนก็มืด พี่น้องข่อยย่านบักพริกข่อยตายอยู่พี่น้อง ฝนตกทุกวันเลย ทีนี้ฝนตกทุกวัน น้ำมันขังน่ะ น้ำมันขังสวนน่ะ อืม กุ้งกุ้งอืม กินให้เบิ่งเด้อมันฮ้อนพี่น้องมันฮ้อน อืม ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มพี่น้อง ต้มหกใบนะคะ ไข่ต้ม ไข่ต้มไว้หกใบ สามีชอบกินไข่ต้มเด้ ชอบกินแกชอบกินไข่ต้มโรยเกลือ มันแซ่บอืม ไข่ต้มนี่เราไม่กินแบบ เปล่าๆเราจะทำ egg sandwich ก็ได้นะคะอืมแซนด์วิช ไข่นะคะ ไว้ทำ egg sandwich ก็ได้นะคะเพื่อนกินกับสลัดก็ได้นะคะเพื่อนอืม อืม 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 แซ่บ อร่อย